น่ะอีก3 มื้อเท่านั้นน่ะฮอดน่ะ
เห็นไหม
แม่นบ่ ก็พาหักตัวนะหักที่ดังโคบลงดอก
ตัวยังไอ
สวัสดีครับ มื้อนี้มาอาหารสิงโตคือเก่าแล้วครับ อยู่บ่อปลา มาจองมาถิ่มทุนให้ลูกค้าครับ แล้วก็มีจุเด้อเฮิรนโอ้ย แต่มาซิมโซโล
ซื้อตลาดบ้านเหลี่ยมนะได้หลายหลายไปซื้อมากินเทื่อเดียวกิน
โซพี่โซน้องเนาะ อันนี้ออก
เอาไปกับแกมเลย ไม่กินอะไรของใส่ชวนกินตลอด
ซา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  ผักพร้อมเด้อ
ผักพร้อมเลย
ดูดนิ้วพร้อมพี่น้อง เอ้า
มึงอย่าดิ
อุ้ย
ดิ้นตุบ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 
เมื่อคืนนั่นแหละ
คือหอยอ่ะ
กินเนื้อเลยคือ
ตลาดบ้านเหลี่ยม
เอา
งามดี
พี่น้องครับ ปาดก่อน ปาดก่อน
บึงอะไรเลย
พูละเส้น พูละเส้นนั่นครับ
ยำ
นี่งั้น
ทิ้งตัว
พูละเส้น พูละเส้นเลย
นี่แกไปได้หมด
นั่นน่ะ ขึ้นหิ้งเลยน่ะ
ไปไหนครับ มาบ่ล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มีถึงย่างครับ
สูงปะ สูงปะ
สูง
สูงนะ
สูงทานดีเลย
เลือดแดงได้มือแรกนั่นน่ะ น้ำขึ้น
พี่น้อง
ฝนตก
บ่ได้กินเราแล้ว เป็นแยงๆ ได้บุ สมมุตินี่ของดิบผมก็เริ่มสิล่าถอยแล้วครับ กินได้แต่เนื้องัวนี่แหละของดิบก็ได้
ของสดอะ กินไปกินมาซอยแม่กินดิบเบิด
นะ กินมาพี่เด้อ อ่ะ กินน้ำโค้กกัน
ปลาไปมาอยู่นี่
เอา จุ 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 แก้วน้ำแข็งเด้อเพื่อนนะ พี่น้องก็เห็นบ่ครับ แก้วน้ำแข็ง เป็นสูตร มันเป็นสูตรกับแก้วน้ำแข็ง <laughs> โอ้ แม่นอ่ะเพราะว่ามันนั่นดาดอันข้างนอกซื่อๆน่ะ
ไปเอาเลย เอากันเลย
ตัวมันแรง
ลิ้น
นี่เดียว
นั่นละเบิดนั่นละ
ครับ
ปากน้ำ ตัวมันแรงสุกเถอะ
แม่ซิมโชว์พี่โชว์น้องดู
โอ้แค่เป็นบ่หักบ่
โอ้เหล็กบางอย่างดีเนาะ นี่ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ เจ้าของแพ้บอกว่าหักรถบ่เป็นหยังนั่น ปีนี้ได้เกี่ยวเขา คุยกับลูกค้าเด้อ
ฮัลโหล อยู่บ่พี่ละ
มาแล้วครับซอยจุ
อยู่ไสอยู่ไส ฮะ พี่เรากำลังเล่นไฮโลอยู่ว่าเบิ่งเบิ่ง เฮีย
ยิ่งแดงยิ่งแดง
เฮีย
กำลังยิ่งแดง
โอ้
กวดลงไปเล่นบ่
เอาโซโล่โซโล่ เฮ้ยสุดยอด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตอนนี้ยังมุ่งเหรอ โอ้บ่ายสองปีแล้ว นายปีแล้วมั้ง
จุจุ
ครับ บ่ายสอง
ปุ้ยฟังเสียงฟังเสียง โอ้ย ปวดปวดปวด
บ่มีความร้อนอหย่างเลย ไม่ได้ติดไว้
การบ่หุ่ง
ใช่บรรลุยังหันนะหันมืด
ท่านพอเองบ่
เอาเองนี่เป็นไม้ซ้ำสาว ไม่ทึก
เด้อจูจ้าจูจ้าน้ำกันครับ
เนี่ย
ไม่อยากเป่าไร
เดี๋ยวหาซื้ออีโน่มากินกันเนี่ย
ปวดเขียวแล้วดิ นั่งปวดปวดปวดเป็นแต่แซ่บอีหลีครับโอ้
โอ้ยมื้อนี้ วันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งดิมื้อเนี่ย
มันนี่ รุ่นฮอตลีก
อีก4 มื้อเท่านั้นน่ะอีก3 มื้อเท่านั้นน่ะฮอดน่ะ
เห็นไหม
แม่นบ่ล่ะ
บ่พอหักตัวนะหักที่ดังโคบลงดอก
ตัวยังอาย
เขาก็มีเด้อฟังเขา
เดี๋ยวเข้ามา
ไปตัวนั้นเต็มเหยียบเข้าไปน่ะเหยียบชากว่า
แต้มมาพ่วงขี่มาให้นะแต้ม
นาๆน่ะ
พ่วงขี่ต้นคุ้นนะ
ไปต้นนู้ต้นคุณ
ซอยจุเลยจ้ะ
ไป
ครับ จุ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  แซ่บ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 
โอ้
อู้ใส่โปัว
โอ้ เอาเดี๋ยวเกือบเนี่ยใส่มันกินเลย
มันต้องซอยอันนี้ก่อนให้มันติดเขียงกันเนาะครับมันค่อยสิแม่นเนาะ
ผมกำลังไปติ
ครับ ซอยใส่เขียงเลย
เขาเอาเกือบปืนห้องเนี่ย มันโกงมันมาขึ้นน่ะ
อือหือ
พกบีครับพกบี
โอ้
ช่วยพกบี
มาเพิ่นเอา
นี่ยำขาดว่าเหรอ
โอ้ขอรสชาติซื้อ
จำหรอก จำน้ำจืดนะ
โอ้ย
เฮ้บ่เห็นบ่เห็น
แก้วน้ำแข็ง
มาใส่ละมาแล้วสิ
มามาเนาะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาหมด
ครับ
บ่เจอบ่อย
ครั้งแรกในชีวิต
ขี่ง่วง
เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่เนาะ
พูดพูดหมูปลา
หัวเรื่อง
พูด
ไม่อยากกับคุณ
เนาะ ตื้นๆ แม่นบ่น่ะ ปลาน้อยบ่
แม่น เจียวเย็น สูตรเย็น
ว่าสิ
ปลาน้อยปลาน้อยยุ่งซะแล้วปลาน้อยตื้นๆนั่นแหละ
ขัน บ่เป็กนี่บ่กล้ากินเด้อนี่
ใช่เบิดบ่ น้ำมาแรงว่าจะได้กินซอยจุ จุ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  เดี๋ยวไว้บัง
เฮ็ดทางไหนมัน
ครับ อ้อมเลย
เฮ็ดอ้อมไม่ดี
ครับ เป็นหัวยุคกลาง ท่านี้ดีป่ะเนี่ย
บ่จมแล้ว
ถือสุบัติ
สุบัติ เอาคือยาวเถอะ
นั่นละตอนนึงอะละเขียวดีๆหน่อยย่านหยัง
ฟังเสียงดู
หือ
ปวดปวดปวดเลย
ดูดโป้ฟอมตุ๊บเด้อ
เสียงเรือแล้วที่เสียงผักไปเลย
ก้อยกินคือคุยกินคือแบบเบ้าเท่าไหม
ทำยังไง
แล้วก็หอมยำเกือบเลย
คำตำเพียคำปั้นแดกเข้าไปเนาะ
เฮ้ยโอ
เอาปากลม้ใส่
ย แซ่บครับแซ่บ ครับ
อันนี้แบกมันเก้ามาซีด่างคืออะไรนี่ก็ได้
อันนี้ก็เสียบปะทีนะเสียบปิ้ง
ทีละ 3 เซนไป3 เซน7 เซน9 เซน14 เซน
เขาเย็นนี่นี่อุ่น
ครับอิ่มแล้วผม
อยากกินเราไว้
เดี๋ยวพาครับจะพาไปเบิ่งปลาครับ
ไอ้แจ่มนี่ก็ได้หลายหลายหม่องอยู่เด้อ
หอม เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ